อีกหนึ่งประเด็นที่มีคำถามแล้วเราก็รอการชี้แจงอย่างเป็นทางการ รวมถึงการจัดการแก้ไขปัญหาป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ เมื่อวานนี้มีการให้สัมภาษณ์กันออกมา จากคุณพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DES นะคะที่พูดถึงกรณีที่สถานีโทรทัศน์ Thai PBS ดำเนินการถ่ายทอดสด แล้วมีการแปลคำทำให้เกิด คำที่ไม่เหมาะสมและไม่ถูกต้อง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านรัฐมนตรียืนยันนะคะว่ากระทรวงไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ถึงแม้ว่า เฟซบุ๊ก จะแจ้งว่าเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค และจะดำเนินการแก้ไขทันที เบื้องต้นเนี่ยมีการส่งจดหมายไปถึง เฟซบุ๊ก ในประเทศไทยและที่สิงคโปร์เพื่อให้แสดงความรับผิดชอบอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว ย้ำเลยค่ะว่าทุกแพลตฟอร์มที่ทำธุรกิจในประเทศไทยต้องเคารพกฎหมายไทยให้เกียรติและรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนไทยและสิ่งที่ประเทศไทยของเรายึดมั่นด้วย ฟังคำให้สัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ค่ะ
ตรวจสอบถ้ามีข้อมูลหลักฐานครบนะครับเราก็จะส่งไปที่ศาลนะครับเมื่อศาลมีคำสั่งให้ปิด ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับพอศาลมีคำสั่งให้ปิดเราก็จะดำเนินการส่งให้สามหน่วยงานหลักนะครับหนึ่งก็คือเราส่งให้ตำรวจซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ที่เขาจะไปจับกุมไปดำเนินคดีไปหาผู้กระทำผิดนะครับอันนี้ก็ส่งให้ตำรวจปอทอันที่สองเนี่ยเมื่อเราได้คำสั่งศาลเราก็จะส่งให้แพลตฟอร์มต่างประเทศซึ่งก็เป็นต้นทางไม่ว่าจะเป็น YouTube เฟซบุ๊ก Twitter นะครับให้เขารีบพิจารณาให้ความร่วมมือในการที่จะดำเนินการปิดตามคำสั่งศาลนะครับ ส่วนที่สามคือเราส่งไปบริษัท ไอ เอส พี ไทยซึ่งมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บริษัทนะครับที่ให้บริการกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของ Wi-Fi ต่างๆตามร้านตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีข้อมูลที่ใช้ช่องทางใน ไอ เอส พี ของเขาในการกระทำผิดทางพรบคอมต่างๆข้อมูลคอนเทนต์ทุกเรื่องนะครับเขาก็จะปิดหรือว่าลบออกให้นะครับดังนั้นสามทางนี้เป็นช่องทางปกติที่ต้องเร่งทำ
นอกจากนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ก็มีการตั้งคณะทำงานร่วมกันกับทางองค์กรที่ให้บริการการเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อเร่งดำเนินการกับข้อมูลที่ผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์โดยในรอบ เจ็ด เดือนแรกของปีนี้นะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการประสานงานกันกับ ไอ เอส พี จนสามารถตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานและยื่นคำร้องให้ศาลมีคำสั่งปิดหรือลบข้อมูลในเว็บไซต์ผิดกฎหมายไปแล้วจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ยู อาร์ แอล ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาจากจำนวนที่ได้รับแจ้ง แปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า ยู อาร์ แอล การกระทำความผิดส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นบนเครือข่ายสังคมออนไลน์และช่องทางอื่นๆ พร้อมกันนี้ทางกระทรวงก็เห็นความสำคัญนะคะว่าเราต้องขอความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนด้วยจะได้ช่วยกันดูแลเว็บไซต์ที่กระทำผิดกฎหมายทางออนไลน์หรือผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นล่าสุดนะคะก็เลยมีการเปิดเพจ เฟซบุ๊ก อาสาจับตาออนไลน์ขึ้นมาเป็นช่องทางรับแจ้งข้อมูลจากประชาชนก็มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องและตรวจสอบตลอด ยี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เจ็ด สี่ เจ็ด นั่นเองค่ะ เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีบอกไว้ด้วยนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดพูดถึงโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย เฟซบุ๊ก ให้ความร่วม